ค่ะ สิพามาเฮ็ดหวานเย็นนะคะเด้อเคยกินบ่ หวานถั่วดำค่ะ นี่สิเอาไปแช่ช่องแข็งเด้อตอนน้อยๆนี่ได้กินค่ะ อันถุงละบาท ตอนนี้อันนี้สมัยนี้บ่ค่อยเห็นเนาะค่ะเนาะเขาสิกินแบบไอติมสมัยใหม่ อันนี้เป็นแบบโบราณนะคะเนาะ
คืออะไร
<laughs> ดูลูกสาว ใส่ชุดเหมือนหนาวมากเลยอ่ะโอ้ยแต่งตัวเหมือนอยู่เกาหลีเลยเนาะ เสื้อแขนยาวอันนี้ข้างใน เสื้อแขนสั้นทับคุณนะเขา ชุดเลือกเองเขาค่ะ มาจะพามาเฮ็ด หวานเย็นเด้อ
หวานเย็นเด้อ
<laughs> นี่
หวานเย็นเด้อ
ถุงน้อยๆนี่ กินพอดี หวานเย็นไอ้ถั่วดำนี่ใส่ถั่วประมาณนี้นะคะ ขายถุงละ5 บาทได้บ่เหรอ <laughs> เอ้ย
ไม่จะไปขายเหรอ
ไม่ขายหรอกลูกทำกินเองไง หน้าร้อน กินให้ชื่นใจ นี่เฮ็ดเอาเปาะเอาเปาะไว้ค่ะว่าต้องเอาถุงใหญ่ เนี่ยได้แล้ว ไปเดินไปเอากระดาษทิชชู่ให้แม่หน่อยเร็ว
ค่ะชื่อ
จ้ะ นี่ แล้วก็มัด ขอบคุณค่ะ วางนะลูกวาง นี่เด้อค่ะ นี่เอาเปาะแอะแปะ น่ารักน่า กิน น่ารักน่าอร่อย เนี่ย ได้แล้วค่ะ ไป5 บาทได้บ่ <laughs> สวยงามนะคะตะปุติปิ เดี๋ยวก็ รอให้มันอันนี้เย็นจักหน่อยกันค่ะมันยังอุ่นๆแน่อยู่เพิ่งเฮ็ดแล้ว รอให้เย็นสักหน่อยแล้วเราจะไปแช่ช่องแข็งกันนะคะ
อุ่น
เดี๋ยวมากินกันค่ะ น่ารักบ่ค่ะ หวานหอมใบเตยใส่ใบเตยด้วยนะ หวานมันหอมอร่อย เด้อถั่วดำมีสาคูด้วยค่ะ แต่ว่าบ่ได้ใส่สาคูลงไป บ๊ายบายเฮ็ดไอติมก่อนค่ะ หวานเย็นไม่ใช่ไอติม <laughs> บ๊ายบายก่อนหนู
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ